สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพาไปดูการทำสีไฮไลท์ของทางร้าน Salon The Zee กันนะคะ การทำไฮไลท์นะคะ คือการที่เราจะแบ่งผมเป็นช่อๆเพื่อทำการฟอก เราก็จะทำการล้างฟอกออกเลยนะคะ แชมพูที่เราใช้วันนี้จะเป็นแชมพูม่วงเพื่อเป็นการเติมประกายสีผมนะคะ ขั้นตอนของการลงสีเลยค่ะ สีที่เราใช้นะคะก็จะเป็นสีออกโทนน้ำตาลหม่นเลย เพื่อเป็นการปรับสีผมทำให้ใบหน้าเราดูไบรท์ขึ้นค่ะ ใครที่อยากได้แบบทำสีผม แอดมินแนะนำสีนี้เลยค่ะ สีที่เราได้วันนี้นะคะ ก็จะได้สวยตรงตามเล็บที่ลูกค้าอยากได้เลยค่ะ สีออกมาละมุนมาก สามารถจองคิวได้ทั้ง 3 สาขาเลยนะคะ